ครับ สวัสดีครับวันนี้จะมาลอง M4 Tank ของผมนะครับตอนนี้ผมได้ทำการอัปเกรดเป็น ตัว hop ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตัว hop ยังเป็น hop ซีก ยาง hop ก็เป็นยาง hop ของแถมมาจากจีนกงนะฮะ ผมว่าค่อนข้างดีอยู่นะ ส่วนท่อผมเปลี่ยนใหม่เป็นท่อรีด MA 550 ซึ่งยาวออกมามาก <laughs> จน silencer กบไม่มิดเลยฮะ ท่อ ของที่ผมเคยใส่คราวที่แล้วนะฮะ อยู่แค่นี้เอง เลยมี เยอะอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะไปลองกันนะฮะ ลูกก็เป็น Golden Ball 20 ผมเคยใช้ลองยิงเล่นๆดูนะฮะ ลองลูก 36.36 ของ โอเค เดี๋ยวเราไปดู นู่นเลยฮะ เมื่อกี้ได้ลองเทสไปแล้วหน่อยนึง ก็โอเคฮะ ยิงได้อยู่ แต่รู้สึกว่าแรงจะตกหรือ ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ เพราะว่าอาจจะเป็นท่อที่ยาวมากเกินไป ทำให้ กำลังส่ง ตกลงไปเยอะฮะ หลักฐานที่ผมยิงไว้ นี่ยาดมหนึ่งอัน ไฟแช็กหนึ่งตัว ตั้งไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย แล้วก็กระป๋อง เบียร์ ส่วนไอ้ตาหมีนี่มันหนักไป ยิงไม่ลงครับ วางกล้องนะฮะ โอเคครับ ยาดมเป็นอันว่าเฟลไป เพราะลมรบกวนแรงมาก ส่วนกระป๋องพวกนี้ก็ มีน้ำอยู่ก็เลยไม่ล้มฮะส่วนไฟแช็กก็เห็นกันอยู่ว่าปักกระเด็น ซึ่งก็ยิงยากอยู่นะฮะ เพราะลมกวนเยอะมาก ลมหน่อยเดียวเองก็ เบี่ยงกระสุนไปเลยฮะ เห็นว่าลูก36แอมท็อปผม ไม่ไหว ว่าจะลอง30 28ดู โอเคครับ จบแค่นี้ครับ